สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้การออกเสียงพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมี44ตัวจะมีหลักในการออกเสียงนะคะเดี๋ยวไปฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะกอไก่อ่านว่ากอขอขันอ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอคอคนอ่านว่าคอคอรถทางอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอดานอ่านว่าจอดชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอซอโซ อ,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 อ่านว่าชอชอเชองอ่านว่าชอยอหญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอตอปะตัดอ่านว่าตอทอฐานอ่านว่าทอพอมนโทอ,อ่านว่าทอพอผู้เท่าอ่านว่าทอ นอเนตอ่านว่านอดอเด็กอ่นาน,อออนว่าดอตอเต่าอ่านว่าตอหอถุงอ่านว่าหอขอทหารอ่านว่าทอพอทงอ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอพอปลาอ่านว่าปอ ขอครึ่งอ่านว่าขอขอฝาอ่านว่าขอพอทานอ่านว่าพอพอฟันอ่านว่าพอพอสันเทาอ่านว่าพอมอม้าอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอรอลิงอ่านว่ารอ วแหนอ่านว่าวสอสาราอ่านว่าสอสอฤษีอ่านว่าสอสอเสืออ่านว่าสอขอหีบอ,อ่านว่าขอรอจุฬาอ่านว่ารอพออ่านอ่านว่าพอพอนกคู่อ่านว่าพอ,อ,าาอเด็กเด็กดอย่าลืมกลับไปทบทวน การออกเสียงพยัญชนะไทยด้วยนะคะเด็กๆทุกคนวันนี้เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยกันนะคะเด็กๆได้ฝึกอ่านการออกเสียงพยัญชนะไทยแล้วเป็นยังไงบ้างคะออกเสียงได้ไหมคะเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมทุกคนเลยวันนี้คุณครูรักมีปฏิทินบัตรคำมาให้เด็กๆอ่านกันด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องสระอานะคะสระมีเสียง ยาวเด็กๆลองพูดสิคะสระอาค่ะอาอามีเสียงยาวสาระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกสะกดกันนะคะเด็กๆอาตามไปพร้อมกับคุณครูนะคะกากากอ,อากานา นอานาตาตอาตาทาทออาขาฝาฝออาฝา มามอามาเด็กๆเ,เห็นไหมคะเด็กๆสระนอกจากนี้แล้วสระอาจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะสระอามีตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเด็ก,ดก,ดกมาลองฝึกสะกดกับคุณครูรักนะคะปฏิทินคุณครูมีสองด้านคะ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูแล้วกอนนะคะล่าล่าลออากอกล่าลออากอกล่าต่อไปนะคะมามออากอกมา จอกจากจอโนจากชอางชาไม่ถ ja. no, ูกชานะคะ เด็กๆลองฝึกคิดนะคะว่ามีคำไหนบ้างที่ใช้สลายนะคะวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะหน้าสองหน้าสามหน้าสี่ลบควรผู้ปกครองให้น้องเขียนและฝึกอ่านด้วยนะคะจะได้อ่านเก่งๆค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มบทที่หนึ่งกันเลยนะคะสราอาสระอา,า,ะอามีเสียงยาวเขียนไว้ ข้างหลังพยัญชนะต้นเช่นกอากาขอ,อาขามอ,อามาคำที่ใช้สระอามีตัวสะกดเช่นกอางอกางขอายอขายมอากอมากเดี๋ยวเด็กเรามาฝึกเขียนสระอากันเลยนะคะเด็กๆเขียนเ,เลขไทยนะคะเริ่มจากหนึ่งเราจะเขียนฝึกเขียนเริ่มจากเลขหนึ่งเลยนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเลขสองแล้วลงมาเป็นเลขสามนะคะ เรามาฝึกเขียนฝึกหัดเขียนให้ถูกวิธีการเริ่มต้นจากตรงไหนอ่ะลองดูนะคะสลา,าเริ่มจากข้างบนนะคะลงมาขีดข้างล่างนิดนึงขึ้นจากข้างบนลงมานะคะขีดหน้านี้เด็กๆเ,เขียนให้ครบเลยนะคะ ต่อไปเป็นข้อขอไข่นะคะเติมตัวสะกดให้เป็นคำที่มีความหมายข้อที่หนึ่งนะคะจออาจอ,อาจออาเลยคะ่ะจออากอจากมอมอเลยคะ่ะมออากอมาลออากอ ลาชองชางไม่ถูกช้างต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะทอทำงออนงานทำงานสออวยสวยงอามองาม ขออกอผักกอ,อาดอกาดออ,ออึงอึงไม่เอกอ,งอ,อึงออางอางไม่เอกอางอึงอางต่อไปเป็นข้อคอควายค่ะเติมชื่อภาพต่อไปนี้ด้วยคําที่ใช้สระอาเด็กๆเห็นภาพไหมคะภาพคือภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะคือภาพตาเราก็เขียนว่าตอออกเสียงตออาตาภาพข้างล่างนะคะเก่งมากเลยค่ะอ่านว่านานออานานะคะข้องอนำคำที่ใช้สระอาที่กำหนด ให้ตอกไปนี้เติมในช่องว่างให้เหมาะสมก่อนที่เด็กจะเอานำคำไปใส่นะคะเด็กๆต้องฝึกอ่านก่อนนออานาไม่เอกหน้าหออาหาไม่โทห้าปออาปาไม่โทป้าจออาโนาจานขออาวอขาวไม่โทข้าว ข้อที่หนึ่งนะคะคอบุนอคุณไปตลาดคุณอะไรไปตลาดคะคุณอะไรคะเก่งมากเลยค่ะคุณป้าเด็กก็ขีดนะคะเด็กๆสะกดด้วยนะคะออปออาปาไม่โทรป้าเราคำว่าคุณป้ามาใส่นะคะออปออาปาไม่โทรป้า ไปตลาดข้อที่สองนะคะซอ,อาวชาวนอ,อนาณาปอ,อูกอปูกชาวนาปลูกันเลยค่ะเยี่ยมเลยชาวนาปูก,ปกข้าวเราขีดเอาคําว่าข้าวนะคะขอเราสะกดไปด้วยนะคะเด็กๆขออาวขาวไมโทข้าวนะคะที่เหลือลองกลับไปทําดูนะคะ ข้อจอจานนะคะขี่เส้นใต้คำที่ใช้สระอาเดี็กๆค่อยๆนะคะอ่านนะคะค่อยๆสะกดชาวนามาปลูกข้าวกาปากยาวเป้ามองดูทำงานนะคุณหนูหาความรู้มาใส่ตนถ้าอยากเป็นคนเก่ง เราต้องเร่งหมั่นฝึกฝนความดีนี้ทานทนสุขมากล้นหากทำดีเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอาค่ะคำไหนคะที่ใช้สระอาเก่งมากค่ะชาวชออาวชาวนามาขีดคำว่าข้าว ปวอ,อาก็ปากยาวยออาวยาวเฝ้ามองดูที่เหลือนะคะคุณครูให้เด็กลองไปลองฝึกสะกดและลองทำดูนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับ c r i b e โรงเรียนวนบารทินโชดด้วยน,ดยนะคะขอบคุณค่ะ